ผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ทีมชาติไทยชนะฝรั่งเศส สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สิบห้า เจ็ด เนเธอร์แลนด์ชนะโดมินิกัน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ญี่ปุ่นชนะจีน สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง มิถุนายน เยอรมนีแพ้โปแลนด์ ศูนย์ต่อสาม เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า เซอร์เบียชนะแคนาดา สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ สรุปตารางคะแนน อันดับหนึ่ง โปแลนด์ ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับสอง บราซิล สิบเจ็ด แต้ม อันดับสาม อิตาลี สิบห้า แต้ม อันดับสี่ ญี่ปุ่น สิบห้า แต้ม อันดับห้า ตุรกี สิบสาม แต้ม อันดับหก จีน สิบสอง แต้ม อันดับเจ็ด แคนาดา สิบสอง แต้ม อันดับแปด สหรัฐอเมริกา เก้า แต้ม อันดับเก้า เนเธอร์แลนด์ เก้า แต้ม อันดับสิบ เซอร์เบีย หก แต้ม อันดับสิบเอ็ด โดมินิกัน หก แต้ม อันดับสิบสอง ทีมชาติไทย ห้า แต้ม อันดับสิบสาม เกาหลีใต้ สี่ แต้ม อันดับสิบสี่ ฝรั่งเศส สี่ แต้ม อันดับสิบห้า เยอรมนี สาม แต้ม และบัลแกเรียอันดับสิบหก สอง แต้ม